สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อสู้พันธไมตรีกันใหม่นะครับ รอบก่อนนี้ มีความผิดพลาดนะด้วยอินเทอร์เน็ต <laughs> อินเทอร์เน็ตหลุด2ครั้งนะครับคลิปก่อนเดี๋ยวคลิปนี้เอาใหม่คลิปนี้เอาใหม่ เดี๋ยวนะก่อนต่อสู้เนาะ เดี๋ยวขอกดทำ quest รายวันก่อนนะครับ กดได้ไหมเนี่ยทำไมมันค้างๆเนี่ย รอสักครู่รอสักครู่ ก็กดทำ quest เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวไปต่อสู้พันธไมตรีกัน คะแนนตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้800กว่าๆปะ โอเคกดเสร็จละ เดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอเพิ่ม Pokemon ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้กดแบบรวดเร็วนะ <laughs> สักครู่สักครู่ เสร็จยังเนี่ยมีอะไรต้องทำอีกอ๋อตรงนี้ด้วย หลัวตรงนี้ผมยังไม่ได้สีทองเลยนะ ได้แค่สีม่วงอะ ซื้อของแป๊บ โอเคก็เรียบร้อยเดี๋ยวอันอื่นค่อยมาสู้ตรงนี้เนาะเอามาฝากก่อน1 2 3 4เรียบร้อยอ่ะ ไปต่อสู้พันธไมตรีกันเลย คะแนนตอนนี้อยู่ที่906นะทีมที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคร่าวๆเนาะ ทำไมผมถึงเอา ซีการ์ดตัวนี้เนาะมาใส่แทนที่จะเป็นหนูชมพูคือไอซีการ์ดตัวเนี้ยเพื่อนๆต้องลองไปอ่านคุณสมบัติมัน คือคุณสมบัติมันเนี่ย มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรล่ะลดความเสียหายที่ Pokemon ได้รับด้วยนะครับทั้งตัวเองแล้วก็ Pokemon ภายในทีมนะบวกกับสามารถ ทำให้ Pokemon ภายในทีมเนี่ยโจมตี Pokemon ที่มันมุดลงใต้พื้นดินหรือว่าบินขึ้นไปข้างบนได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะ เหมือนเป็นการเพิ่ม damage กับลด damage ที่เราได้รับนะครับประมาณนี้แหละถ้าให้อธิบายผมถึงเอามายืนไว้แบบนี้นะซึ่งถ้าใช้เป็นหนูชมพูอ่ะข้อดีคือการได้ ultimate ก่อนแต่ข้อเสีย คือมันไม่สามารถใช้ buff อื่นๆได้เลยนะครับถ้าสมมุติเราช้ากว่าเขาอ่ะเราจะโดนเขาตีตายแต่ถ้ามีตัวนี้อยู่อ่ะมันจะลด damage ที่เราได้รับมาซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะผมก็เลยจับมายืนไว้ตรงนี้เนาะส่วนทีมอื่นก็งั้นๆนะครับประมาณนี้แหละ โอเค กดสตาร์ทไปเลย อันนี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะ งงไหม งงใช่ไหม ผมก็งง <laughs> พูดไปก็งงเหมือนกัน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นการเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ลด damage ที่เพื่อนร่วมทีมได้รับนะครับ ประมาณนั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ ใช้ ultimate เลยก็ตาม ถามว่า ultimate มันแรงมากไหม มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะผมว่า ถ้าค่าพลังเราเยอะกว่าก็แรงนั่นแหละนะครับ เซตนี้ก็ผมเอาตัวช่วยเหลือเป็นตัวนี้นะ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่านไม่ออกนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อ สรุปมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ที่ผมเอาตัวนี้มาเป็นตัวช่วยเหลือเนาะ ก็เพื่อเอามากดใช้ให้ทัปปุฟินิกส์อ่ะ มันได้ออก skill ก่อนนะครับ ประมาณนั้น ไม่ต้องห่วงครับ combo เดียวตาย เห็นไหม แรงมากนะครับ ไอหมา2ตัวเนี้ย น่าจะเป็น คู่หูดูโอที่โหดที่สุดแล้วนะ โกงที่สุดภายในเกมแล้วนะครับ เซิร์ฟไทยนี้ไม่รู้ว่าจะโดนไปกี่บาทนะ ก็รอดูกันต่อไปเนาะ แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทยเลยนะ เข้าแค่ช่วง3ทุ่มอะฟาร์ม Pokemon วุ่นวายนะครับ เพราะว่าต้องสะสมชิปเอามาแลกมิวทู เห็นเพื่อนๆหลายๆคนได้มิวทูก็อยากได้บ้างนะ เซิร์ฟไทยนะครับ โอ้โห เห็นอะไรไหมครับเนี่ย 250 ล้านนะพลัง ทีเดียวหายสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูค่า status หน่อยดิโอ้ยกดดูไม่ได้อะ กดดูไม่ทันนะเมื่อกี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 125 ล้าน โหดเกิน ใครจะไปสู้ได้วะ อาเซอุส speed 2 ล้าน 2นะครับ <laughs> เกินไป speed ก็นำนะครับ damage ก็นำอีก สู้ไม่ได้นะ พลังมันแตกต่างกันเยอะมาก ถ้านับเป็นเท่าก็ประมาณ 2-3 เท่าอะเมื่อกี้ แต่ตามหลักอะถ้าเรากดแล้วมันจะสุ่มเจอแต่ทีมมันเดิมเห็นไหมครับ มันต้องพักไปช่วงหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเรากดเจอทีมเดิมๆอะเราต้องพักไปก่อนนะครับ ประมาณสัก1นาทีก็ได้ แต่ถ้าเรายังดิ้นรนที่จะกดอยู่เห็นไหม มันก็จะเจอแบบนี้แหละนะครับ เจอทีมเก่าเลย ก็ไม่เป็นไรผมไม่กดยอมแพ้นะ <laughs> หน้าด้านนะครับ หน้าด้าน ฝืนทน เกมนี้นี่เป็นเกมที่แบบ ต้องใช้เงินจริงๆนะ จากที่ผมเล่นมาในหลายๆเกมเนี่ยยังไม่เคยเห็นเกมไหนเติมเยอะเท่าเกมนี้เลยนะ แต่อาจจะมี Ragnarok นะไอตัว Ragnarok ก็เหมือนจะเป็นเกมแบบธรรมดาทั่วไปแต่คนเติมนี้เยอะมากนะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินข่าว The Toy เนาะเขาเติมเกม Ragnarok อะ ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้3ล้านป่ะถ้าจำไม่ผิด โคตรโหดนะครับ เดี๋ยวพักไว้สักครู่หนึ่ง ประมาณ1นาทีอะเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นก่อนนะ มันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกดเอาของก่อน ผมอยู่อันดับ4นะอันดับที่1นี้ค่าพลังนี่อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวกดดูแป๊บ อยู่ที่270ล้านนะครับอันดับ2อยู่ที่150ล้านอันดับ3อยู่ที่140ล้านนะครับก็ประมาณ150ล้านนั่นแหละ อันดับ4ก็คือผมนะครับอยู่ที่100ล้านนะ ส่วนคนอื่นก็ประมาณนี้นะครับไล่เรียกกัน เดี๋ยวขอกดรับของสักครู่หนึ่ง ค่าเวลานะ โอ้ยเกือบ <laughs> กดผิดไปนี่จิ๊บหายเลยนะครับใช้เพชรไป แต่ดีนะที่ไม่กดผิดเมื่อกี้ เดี๋ยวมีอะไรกดได้อีกตัวนี้ รอสักครู่ เดี๋ยวกดรับของแป๊บ มีอะไรอีก หมดแล้วปะ กดซื้อของหน่อย เดี๋ยวหมุนวงล้อหน่อย โอ้โหไม่เคยได้อย่างอื่นเลยนอกจาก520เพชรเนี่ย <laughs> เอาก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับประมาณนี้ มา กดอีกครั้ง เมื่อกี้คะแนนเราอยู่ที่906ใช่ไหมตอนนี้เหลืออยู่แค่894ละ เดี๋ยวมาดูว่า คลิปนี้ <laughs> คะแนนเราจะขึ้นหรือว่ามันจะร่วงนะ เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไป ฉีดวัคซีนมา อุ้ยเขาเร็วกว่าเรานะครับเนี่ย damage อยู่ที่3.9 ล้านนะเยอะอยู่นะครับ โหเดินไปทีเดียวเกือบร่วง ใจเย็นใน2โอ้โห แพ้ป่ะเนี่ยน่าจะแพ้45ล้านนะเนี่ย โอ้โห โหดมากนะครับ เอา โอ้โหไม่ให้เราได้ตีเลยอะ เซ็งเลย114ล้านนะอันนี้น่าจะสู้เขาไม่ได้นะครับ เอา กดยอมแพ้เราซะงั้น ยังไม่ได้ต่อสู้กันเลยจะรู้ได้ไงว่าใครจะแพ้ชนะเนี่ยเฮ้ย ไม่มันเลยอะ เจอคนเดิมอีกละ คนนี้มันก็พลังเยอะเกินนะครับ สู้ไม่ได้วะ 250 <laughs> ล้านอ่ะใครจะไปสู้ได้ ดูดิ เดี๋ยวขอดูค่า status เขาหน่อยนะ กดดูที่ตัว Pokemon ดีกว่า speed ก็อยู่ที่ 2 ล้านกว่านะ ไม่เท่าไหร่ damage ก็ 2 ล้านกว่าเองนะครับ ไม่เท่าไหร่ หมายถึงเราเนี่ยไม่เท่าไหร่ กดยอมแพ้ก็ได้วะ <laughs> เห็นทีว่าคลิปนี้น่าจะวนลูปอยู่แค่คน2คนนี่แหละ คือมันจับคู่กันที่ค่าคะแนนไง ถ้าคะแนนเราเยอะมันก็จะเจอคู่ต่อสู้ประมาณนี้แหละ อะไรวะเนี่ย แพ้ชนะ แพ้ชนะ แต้มไม่ขึ้นไม่ลดเลยนะครับ สักครู่ เฮ้ย เซ็งเลย พูดไปนี่ก็เสียงแหบไปนะ เป็นเขาเรียกว่าผลข้างเคียงมาจากวัคซีนเข็มที่2นะครับ ผมฉีดครบ2เข็มแล้วนะ วัคซีนโควิดซีโนแวค ไม่รู้ว่าจะมีภูมิหรือว่าลดภูมิของตัวเองก็ไม่รู้ <laughs> ก็ฉีดตามนโยบายของ รัฐบาลนะครับ มากดเลยละกัน ให้เจอคนอื่นน้อย อันนี้วนมาเจอแต่คนเดิมๆอ่ะ คือเวลาเจอพลังเยอะก็เยอะเกิน แต่เวลาเจอพลังน้อยก็น้อยเกินนะครับ เลยไม่มันเลย เนี่ยเห็นไหม ดูค่าพลังดิ โอ้โห นี่แน่ เรารังแกคนที่อ่อนแอกว่านะครับ แล้วคิดดูว่าคะแนนอยู่ที่ 900 อ่ะ เขามาถึงคะแนน 900 ได้ยังไง สรุปคือ AI ที่ จับคู่เนี่ย มันใช้การได้หรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามั่ว หรือว่าเป็นการสุ่ม ผมว่าสุ่มแหละ เหลืออีก4ครั้ง คลิปนี้กี่นาทีเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะ เพราะว่าผมใช้ โปรแกรมที่อัดวิดีโอตัวใหม่นะครับ ไม่รู้ว่ามันดูนาทีตรงไหน เพิ่งหัดใช้นะ อันนี้ก็เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเยอะไม่พอนะ ทีเดียวยังไงก็ล่วง เดี๋ยวผมกดให้ดูเห็นไหมครับ ถ้าเวลาเรากด ultimate เนาะ โดยที่ไม่กด skill R หรือว่า skill Z นะครับ ค่าความโกรธของแบ็คหรือไวท์ตัวต่อไปเนี่ย มันจะไม่เต็มนะ ต้องกดใช้นะครับ ถ้าไม่กดใช้เนี่ย ก็เท่ากับเสีย turn ไปเลยนะ คือมันเป็นการ combo ไง เวลาใช้ skill เนี่ย เราต้องดูดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสีย combo ไป ซึ่งโอกาสที่เราจะชนะ มันก็ลดน้อยลงไปด้วยเนาะ เอาจริงๆการจัดทีมของผมเนี่ย ผมไม่ค่อยอิงจากคนอื่นเท่าไหร่นะครับ ผมอยากจัดยังไงก็จัดตามสไตล์ผมนี่แหละ <laughs> มันจะได้ไม่เบื่อด้วย ลูเกีย speed อยู่ที่เท่าไหร่ 200,000 นะกดดูเมื่อกี้ คือไอ้แบ็คไว้ผมเนี่ย ที่พลังมันเยอะนะ คือมันไม่ได้เยอะกับพวกค่า status ไบแม็กหรืออะไรนะ มันเยอะกับแบบค่าคุณสมบัติที่ 1 2 3 4 อะนะครับ แค่เป็นกรอบทองนี้ก็ขึ้นมาไม่รู้กี่ล้านละ ไอ้มันเยอะอะคือมันเยอะที่ตรงนั้นนะ กดใช้ตัวช่วยเหลือไป มับเขาให้ ถ้าปูฟินิกนี่ก็เปิด buff มันจะได้แค่ตัวนี้นะ มันชื่อว่าอะไร ซามาเซนต้าปะ หรือว่าซาเชียน เอ้ย ซาเชียนสิ สีฟ้าซาเชียน มันจะได้แค่ตัวนี้นะครับที่เป็น buff แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ <laughs> ตัว damage หลักนี้ใช้เป็นซาเชียนอยู่แล้วนะ ก็คือหมาสีฟ้านะครับ ขี้โกงมากนะ ดูค่าเอา ดูค่า status ไม่ทัน เดี๋ยวรอดูตาหน้า ถ้าได้สู้กับเขาอีกนะ เดี๋ยวกดค่า status ให้ดูนะครับ มันสามารถ boost ความเร็วกับ damage ของตัวเองอะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่าน่าจะสักประมาณ 200% ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากนะ อย่างเช่นถ้ามี damage 1 ล้านก็เพิ่มขึ้นไปประมาณ 3 ล้าน 4 ล้านนะครับ ประมาณนี้ ว่าไง โอ้โห ultimate เลยนะครับ ไม่เข้าเลย <laughs> มา เราขอใช้ skill หน่อยนะ ทีเดียวหายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพลังเราเยอะกว่าเนาะ damage นี้ผมเทมาให้กับไว้นะครับ อย่าเพิ่งกดยอมแพ้เด้อ เดี๋ยวกดให้ดูค่า status นี่คือค่า status เริ่มแรกของตัวหมาฟ้านะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง เฮ้ย ทำไมเขาได้ออก skill เร็วมากอะ คิดว่าน่าจะแพ้นะครับ โอ้โห เราไม่ได้ออก skill เลยนะ <laughs> ไม่ได้ออก skill เลยนะครับ ขนาด speed ตั้งเท่าไหร่ 4-5 แสนนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงตีต่อเนื่อง พาเกียร์ผมจะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวใช้เป็น skill ที่2ไปก่อนนะ เจอ combo คู่ไอหมาฟ้ากับหมาแดงนี้สู้ยากนะครับ พลังก็ไม่ได้ห่างกันด้วยนะเนี่ย ถือว่าตึง ถือว่าตึงเกมนี้ ว่าไงซาเชียน โจมตีมาสิ ยังไม่ตาย โอเค กดใช้ตาไป เดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับ ultimate ไปเลย เอาดี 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 ผมบอกแล้ว พาเกียร์ผมแรงนะ นี่เจอพลังขึ้นเต่าเห็นไหมล่ะ <laughs> แรงแต่ก็บางนะครับ บางมากๆ skill ทีเดียวนี้หายเลยนะ ว่าจะให้ดูค่า status ของหมาฟ้ากับหมาแดงผมเมื่อกี้ไม่ทันได้ดูเลย แต่ก็งงนะว่า speed เขามันก็ไม่ได้เร็วกว่าเรานะ แล้วอยู่ดีๆ โดน boost damage ขึ้นมาแล้วก็ speed แซงเราไปซะงั้นน่ะ ออก skill 4 turn ติดต่อกันเลยนะครับ โหดมาก เดียก้าตัวนี้ก็ฮิตมากเลยนะครับเนี่ย ไม่เข้าเลยเมื่อกี้ พูดไปเสียงแหบไปโอ้โห ทรมานมากเลย นี่คือค่า status ของหมาฟ้าผมนะ เดี๋ยว boost ให้ดู เดี๋ยว boost ให้ดู อย่าเพิ่งกดยอมแพ้เด้อ เปิด buff ไปก่อนเปิบหนึ่ง โอเคดูนะครับ ตอนนี้ยังปกตินะ เดี๋ยวใช้ skill ที่1ไปก่อน ปึ้งหนึ่ง เอ้า ทำไมรีบกดยอมแพ้เนี่ย โอ้โห เซ็งเลย <laughs> เสร็จละครบละ